มาพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม ต้นมะขามบอนไซ เอ่อทรงแท่งนะพี่น้องนะทรงแท่งหรือทรงแท่งนะพี่น้องนะนี่ ก็เพิ่งทดลองพี่น้องนะนี่ ผมต้องการให้ รากยาวๆพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นการทดลองเก่าพี่น้องเรียนรู้และศึกษา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เก่าพี่น้องนี่ นี่ ก่อนเอ่ออ้นศิลปะ จะเอาไปเอ่อเฮ็ดเป็นทรงแท่งพี่น้อง นี่ ผมก็ได้ นี่แหละปลูกใส่ นี่เหน็บใส่เอ่อหัวหัวปากขวดพลาสติกที่เหลือใช้เราพี่น้องนี่ ว่า ผมอยากได้ นี่ ลักษณะนี่พี่น้องนี่ เพราะว่าการที่เราเอ่อปักแบบนี้ ต้นมะขามเราสิ ลำต้น ปลายยอดสิเดินหาอากาศ แสงแดดเด้อพี่น้องนะ ก็เลยซี้ขึ้นฟ้านั่นพี่น้องนี่ พอได้ แบบนี้แล้วพี่น้อง นี่ หรือจะรอใหญ่กว่านี้ก็ได้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ รอใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือว่าเราสิเอาประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่มักพี่น้อง แล้วก็เราก็มา ดึงออกค่อยๆดึงออกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ก่อนสิดึงออกก็เขย่าดินออกให้เบิดก่อนพี่น้อง นี่เพื่อความสะดวกพี่น้องรากจั่งสิบ่ขาดพี่น้องนี่ แล้วก็นี่พี่น้อง แล้วก็มาใส่ นี่ ใส่ขวดพลาสติก นี่ ช่วงกลางๆเราก็หาเออนี่แหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นแก้วพลาสติกนี่ เอามาตัดตัดดากออกนี่ ตัดดากแล้วก็ไปใส่เลยพี่น้องนี่ เอาไปใส่ไว้ ช่วงนี้ นี่ พอ เราก็จั่งหาขวดพลาสติกที่น้อยกว่าด้านล่างนะพี่น้องเด้อ นี่เอามาใส่พี่น้องนี่ ใจผมอยากได้สูงกว่านี้พี่น้องแต่ว่า ผมย้าน ผลลัพธ์ออกมาบ่ทันได้ ผมก็บ่รู้ผลลัพธ์มันพี่น้องผมก็เลยบ่ทันได้กล้าทดลองยาวกว่านี้พี่น้อง ก็เลยเอายาวประมาณนี้ก่อนนี่ ถ้าผลลัพธ์มันออกมาดีผมจั่งสิยืดขึ้นไปอีกพี่น้อง จั่งสิยืด ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง ดีบ่ดีอาจจะ บ่ต่ำกว่า สองหรือสามเมตรก็ได้พี่น้องถ้ามันสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อนี่ ถ้ามัน ล้มเหลวก็จั่งว่ากันใหม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นการเรียนรู้และศึกษาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เราพี่น้องนี่ การทดลองพี่น้องเนาะการทดลองพี่น้องนี่ ต้นมะขามพี่น้องนี่ ทรงแท่งทรงแท่ง นี่ ผมก็เห็นแต่ ทรงแท่งก็ส่วนมากจะเป็นเอ่อบอนไซ ต้นชวนชมพี่น้องเด้อทรงแท่งเด้อ แต่ว่าผมอยากเอามานี่แหละเอามาเฮ็ดเป็นเป็นเป็นต้นมะขามเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องนี่ ผลลัพธ์สิออกมาจั่งใดพี่น้องนี่ นี่ บอนไซต้นมะขามทรงแท่งทรงแท่ง นี่ นี่ เอา กะประมาณนี้ครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามช่องอ้นศิลปะครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนี่ลองลองมึงพี่น้องนี่ ลองไปปลูกไว้แต่เบิ่งเล่นไว้แต่เบิ่งเล่นก็ได้พี่น้องนี่ หรือว่าไว้จะปลูกเป็นอาชีพก็ได้พี่น้องนี่ เฮ็ดงามๆพี่น้อง <coughs> ประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ